อ่ะโอเคเนาะพี่น้องอ่าสบายดีผมเป็นพี่น้องเมื่อสักครู่สักครู่เลยวันนี้บอมเพิ่นมาอ่ากินข้าวป้าพี่น้องเลย <laughs> เอ่อที่จริงแล้วก็เป็นอ่าพ่ออ่าแม่พี่น้องของอ่าบ่าวเพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดฮีตเฮ็ดเฮ็ดฮีตเฮ็ดผีเฮ็ดเฮ็ดฮีตเฮ็ดคองพ่อของน้องในฝุ่ยเนาะพี่น้องเนาะพ่อน้องในฝุ่ยแล้วก็แม่น้องในฝุ่ยเราไปเฮ็ดให้เฮ็ดสวน เราไปให้เฮ็ดสวนแล้วเราเราเจ็บท้องมาเนี่ยพ่อของน้องหันเจ็บท้อง เจ็บท้องแล้วก็มาหาหมอมาหาหมอไปหมอเบิ่งกับบ่ได้มีหยังบ่ได้เป็นหยังแล้วแล้วเลยเขาเจ้าก็เลยอ่ามาเฮ็ดฮีตเฮ็ดผีเฮ็ดอ่าแต่ว่าอันฮีตตัวนี้นี่เป็นฮีตที่แบบว่าผีป้าผีดงหรือว่าผีให้ผีสวนเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเอาเข้าบ้านท่านบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยต้องได้มาเฮ็ดอยู่ป่าปกติต้องได้เพชรให้อยู่อ่ะอยู่อยู่อันสนามอยู่อันห้วยเดือบ่ได้อยู่จุดนั้นแต่ว่าเขาเจ้าขอขอคือเอาเงินจ้างเนาะพี่น้องเนาะเอาเงินจ้างพี่เอาเงินจ้างค่าทางค่ารถเติมให้ลงมาให้มาเฮ็ดให้ขี่รถลงมาได้บ่วะลงมาอ่าลงมาอยู่พี่ลงมาอยู่ใกล้บ้านพี่มันจังสะดวกสบายมันจังใกล้น้ำใกล้ในเนาะพี่น้องเนาะนี่เด้กระเจ้ากำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดอยู่นี่ไปดี
ต้นหมู
เจอกันอีกแล้วกำลังคั่วอบคือกันเนาะอันนี้เป็นเมนูอบ <laughs> ใส่น้ำหน่อยหนึงใส่ใส่เบียร์พร้อม
ใส่เบียร์บ่ใส่บ่ใส่เบียร์
ใส่เบียร์หน่อยหนึงก็คักเลยอบ
นี่เบียร์
ตัวนี้ก็อบตัวนี้ก็เนาะ
เป็ดตัวนี้ก็อบคือกัน
ตัวนี้เป็นเป็ดตัวนี้
ไก่สุกแล้วไก่สุกแล้วพุ่น
โอ้ก็จะเฮ็ดแล้วแล้วอันนี้พร้อมกินละเข้ามา
ปัดจันตะป้าจันแค่โจนแต่เฮ็ดติ่งติ้วให้ป่ะ
ใส่ตัวนี้นี่เนาะ
เออ
ใส่ตัวนี้ในเซอบหน่อยหนึ่งน้องในฟุยบ่ได้มาเตะ
ไปตำแก้วอยู่เฮือน
ไปตำเจียวอยู่เฮือนแสงพิมพ์แสงพิมพ์
บ่มีขนมบ่เว้านำแล้วมื้อนี้นะ
เออ บุมีขนมหานข้างใส่โอ้ยแสงพิมพ์นี่ค่ะ แสงทิมเอ้ยแสงทิมเลย นี่เลยเขาเจ้าเฮ็ดฮีทก็ได้ นี่มีเงิน แล้วก็อันนี้นี่สั้น ทุบเมื่อแล้วนี่
ตะฟังสูงๆมีอันไม้
ทุบมีมีอ่ะสี่ดอกทุบ
เออนั่นแหละเออปูนั่นแหละ
ขี่รถมาเจอข้างรถซิ่งแล้วแม่นละ รถซิ่งจอดแคมทาง
เห็นรถซิ่งแม่นแหละ
อ่าเฮามาเฮาก็ยังอ่า
ซิ่งอันจอดนี่ดิ
ชื่อรถซิ่ง ชื่อรถซิ่งเอา มาทางนี้ป่ะนี่ ทางนี้ก็เจ้าคือเอาหมูว่างหมูไว้เด็กหมูเศร้านี่ เปิดเบิ่งก่อนไม่หยังนี่โอ้แกงไก่ แล้วแล้ว กินข้าวอยู่นี่อันนี้ โอ้กินอยู่นี่ น้องในฝุ่ยก็มาได้พี่น้องได้มานี่ โอ้อยู่ป่าอยู่ดงนี่เลย มานี่กับทางนี่ ป้อมันก็เจ้าเฮ็ดเป็ดเติร์ดก็เจ้าทางมา เขี่ยทางมา เด้ทางรถก็อยู่นี่ <coughs> กินข้าวป้ามานี่
ปุ่นบุกเยอะก็หนงยี่มาเยอะเสปุ่นเจ๋งอ่ะช่วยหนงปั้นหนง ก็หนง
บ่อนนี้เป็นดินไผวะ
อันพอเท้าวี
เออ พอเท่านั้นแต่ โอ้ของลาวเนาะอยู่นี่ ดินลาวเนาะ พอเท่าขายยาพี่น้องเลยยา ยาดีไข้ดีไอเด้
หลบอยู่โอ้ยนะ ค่ะ หน่อยก็ได้ น่าเจีย
ว่าจะเห็นเทียนที่มันเทีย เทียจะก็ตอนมาบุญอ่ะ ว้าวเทียบายตัวอย่างสั้นเลยเทีย
ตาจังหูนี่เจ้าเฮล่ะ
<laughs>
ยัง เช็ดอ่ะนี่เทจอกงานสิบปีอ่ะสิบปีอ่ะเรียน
มาสกุลูกอะไขมัน
พอดีเจ้าซักหมดไหนเจ้าซักหมดอีแกงเสียสุดเลย
มัวก็ห้องชิมอ่ะ โตปุ้นแต่มัว
ฝันไปเลยสิบพันสิบสองพันหรอแต่ฟ้าตุช่ำติ่งถึงสิบสองพัน
พี่มาหมอฮบวม
สบายดีน้องนายฟุยไปใส่มาคือบ่เห็นโดน
ไป
ไปลีอยู่เจ
ฮะหายหายไปใส่มา เป็นปีแล้วได้ครับบ่ได้เจอกันเนาะ
มาเพื่อแต่ตู้หอยหมูก็มีดองว่าแต่แต่หน้าใส่หอยจ้ะ
น้องไปเมืองไทยหากันมาพี่น้องเลย หาก็กลับมาอยู่บ้านได้บ่ฮอดเดือนเนาะประมาณสอง สาม สี่อาทิตย์นี่แหละ สี่อาทิตย์ก็ได้เดือนแล้วเนาะ อ่าเดือนปลาย
กี่อาทิตย์ก็เดือนนึง
เดือนค่ะยังอีกหกมือ
ยังอีกหกมื้อบ่ฮอดเดือนเนาะ เพิ่นไปอยู่เมืองไทยมาหายหน้าหายตาไปโดน
เดือนจะหลวน
นี่ขยังตุกสีอยู่ห้าเดือนไป
อ่ะสิเย็นเบียร์บ่
เจ้าหามาที่มาละ
เตาน่าจะคุจังตะ
ดำเส้นน้ำหวาน
โอ้ หมังเกี่ยวปุ้งปัดเสียงนี่เนี่ย
โอ้เอาน้ำใส่แต่หรือมันขึ้นเองอะนะ
เอาน้ำใส่
น้ำใส่แต่
หมวนี่
พิมพ์โจเตตามพิมพ์อย่างหาพิมพ์ตัวพ่อ ตามพิมพ์
กองอีกนะ
ไปไสอ่ะ ไปให้บ่ ไปไส เมื่อเฮือน โอ้น้องๆเผ่ามง น้องเผ่ามงเพิ่นน่ะ อ่องกล้วยไป บ่ฮู้ว่ามาแต่ทางใดเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าให้ทางพุทธหรือว่าทางพี่ บ่เพิ่นถามบอกว่าไปให้บ่บ่แม่นว่าซั่น หมากสะแบงหมากซาดต้นซาดบ้านเราเรียกต้นซาดอันนี้ป่าไม้ซาด
ยุ่นจังตอนเห็นโบ ก็ไปเบลไต่เนี่ย
ยุ่งจังไปไปโบ
ก็สิเบลไต่
มาตะปูเอินโบนะ
หืม
อ่า
ทาโบว่าเต่าไต่ว่ากะทาเบล
เบลเออเอาเบล
ทาโบทาเบลคือผู้หญิงนะ
ซื้อมาฮะ
เออ
โอ้
ทาโบ
มาตัวผู้ซื้อโบซื้อโบกับซื้อเบล <laughs> มันไปตั้งซื้อให้
มีตัง
เดี๋ยวตั้งให้
โบมันแม่ตัง
เตะ <laughs> โบโบแต่เบลเบลโบเบล
เบลตายแล้ว
เบลหันไปจากเดือนสามเดือน
เบล
กำลังใหญ่แล้ว
โบโยแล้วเนาะ มันสิได้บ่ <laughs> โอ้ย
เออได้แล้ว
นี่
พอพอดีเลยนะพอดีอันยกหม้อมาทอกใส่อ่างกัน
โอ้หอมขนาดเลยบ่เอาหม้อหันควบไว้แล้วก็เอามือยันไว้แล้วก็ปีนเลยล่ะ
มือเล็ก
<laughs> บ่แล้วก็หาแนวจับเลยปีนเลยแล้วก็
เรียนมันเห็นมันเจ้าก็ใจกับเพิ่ม
พอพอดี
หาแนวบ่ได้เฮ็ด
พอดีกบจี้เนี่ยก้องพอดีหวดเบี้ยนแพงเหยี่ยวะ
แนวสิบ่ได้ บ่ได้กินเนาะ
ตัวที่อย่างเงี้ยนะ
อ๋อเหยี่ยตำปุนเนอะ
ตั้งแล้วเดี๋ยวดาวจะรอตะปุ่นตอนนั้นจอมนะเซ
ยันจีเฮียสักปืนนี่แหละบอกเข้าอ้างแล้ว
อ่างอ่างของมัน ใส่กระจังอบเราเตียนอบตังอืมอืมปานตังจุดnó gặp lên tam
เดี๋ยวพุ่งอันซ่า
ya ăn nhỉ không
อันนี่ปัดอันเปลี่ยนฮะเสียนตัวอันซ้ำมาแต่เจง
ẹ mất tờ chỉnh ô bữa nào giao ha
กองเสียนตัวเฮ็ดซ้ำต่อยตังเจกองแองเสียนตัวเฮ็ดได้ตังเมียนกองบ่ยับเนาะได้กูบ่ดีนายเพิ่นเนาะ
หืม
บ่ อันใน
Ăn dài thấm đồ ăn à miền nhẵn thiểm ạ.
ในปุ้ยว่าเออในปุ้ยว่านาบ่ใส่เกลือค่อยว่าใส่แล้วใส่น้อยนึงเกลือหมอสิเบิดแล้วประหยัดไว้ แล้วค่อยว่าคันใส่ลายเข้มผัดโทว่าคนเฮ็ดกินขี้ที่อยากให้กินน้อยๆใส่น้อยผัดว่าเข้าประหยัด
ให้ให้
น้ำมันเป็ด
มัดใหญ่นี่เสียงนะ
อบเป็ด ตัวนั้นอบไก่แต่
พูดอบไก่เป็นอันเป็นถ้วยเธอเสิร์ฟเลย
อบหมู เออ ไก่แล้วแล้วเนาะ
อันนั้นมันหมู
จ้า
ไก่ไปก่อน
นั่นจะถูกจิ้วไอ้ปอมาจีนอมเนี่ยเขาแมงว่ะ
แต่ว่าจะเลยสุดอะไร
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อบัดนี้นี่เด้ เมื่อสุโขสุคนมากินข้าวนำกัน ข้าวป้า
สวยจังป่วยจังโลยะเหยียบเตาององสวยจัง
ตอนนี้มอบให้อ่ะ
เหยียบเตาองสวยจังหน้าท้องจังหน้าโล
มอบให้สาวฟาร์มเป็นคนดูแลเด้อ
บ่ดูแลแหละ ยกให้แม่สั่งพิมพ์พุ่นแหละ ยกให้สั่งพิมพ์เนาะ หมดกระตานี่นะ นุ่งแต่สีแดงฮะอ่ะ
แสงพิมพ์ดูแลแต่สีแดงนะแสงพิมพ์
ยกสุดท้าย เนี่ยสวยจัง
แข็งละลายหมดแล้ว
กินข้าวปลา คิดว่าอยากกินข้าวที่แต่ขัดกินน้ำ
คือฟองหลายเลยเนาะ
ปนงว่าห้าน้ำจุย ปนงห้าน้ำจุย
ตัวท้องสะต่อพัดกูเหมียนตัวเขาบอก เดี๋ยวตัวยังหาง
เป็นข้าวสีแดงเนอะ ขัดแท้ขัดว่าเนาะ
ได้แล้วเนาะ
บัวน่ะ กันน่าน่ะ เขาก็ห้องก้อนมันย่านน่ะเขาก้อนก้อนแต่แบงใต้
แต่ก็กินนะ
ใช่ไหมบัวแต่ปุ่นหลอกช่วย
ตาม
จะหอยปุ่น
เป็นไง ขอเพียงแต่ว่า พี่น้องได้กินเขาก็ดีใจแล้ว ขอเพียงแต่ว่าไอ้น้องได้กินเขาก็ดีใจแล้ว เอาตำเด้อ ยกเด้อ
ยกพิมพ์ยก
มาพิมพ์ แล้ว ฮะ ยังบ่ว่างกิน ยกเด้อ
ก้อนเดียวจะก้อนก้อนอ่อนเจอก้อนต่ำอ่อนหน่อยเยอะเยอะกว่าอ่อนอ้าวเจ๊แท้ถ้ามันจะตกเบี้ยเนี่ยที่ตัวให้กูไหม
มันเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
哎，原来弄哎，
มีแต่แนวแซ่บๆมือยาวขอ
cái này cái
ตีนไก่เนี่ยได้ป่ะโอเค
cái nồng cái mày sự hiện hàng viết này những cái con chỗ con chỗ quảng mày nè mày con tôi chỉ bẹ được nó
เราก็จะก็ยาวห้างดูนะจริงจริงเป็นเพลงนี่เนี่ยยังน่หนง
น้ำแกงแซ่บป่ะครับ ถ้วยหนึ่ง
หมุนติ่งอ๋อน้ำอาบน่ะ
แต่ไอ้ตัวที่แต่มันมาเตี้ยกล้องกล้องเสร็จเลยออกมาออกนั่นกันเนี่ยนะมาเจีย
โอ้ยแซ่บเลยพี่น้องเลย
ก็มวนไหน
เจียก้อนอ่ะ
ว่าเดี๋ยวนี้ต้นน่ะ
เอามาให้เขาได้ไหมตอนของเบิดแล้วนี่นะ
ต้มแบงก้อนอ่ะตัวเดียวเจีย
เดี๋ยวเขาไปเอาหยอกเด้อหยอกเด้อใส่โปรเท้าจะได้มันสิบ้า
เจียเนี่ยโดนใต้เลยเดี๋ยวเจ้าไปดาวถึงสิ้นเลยตัว
ก็ตักให้เขาลอกเอาข้าวนะให้เลย
ดาวถึงสิ้นเลยมิงบุยอมะนะอย่าได้แบบผมก็บอกก็ไปตายแล้วทิพมันมันขนาด
แรงจริงได้ได้ละเอาน้ำน้ำอยากสดน้ำสดน้ำจำต้น
ก็ไปดาวไม่จิตทิพมันมันขนาด
เกินบ่ลงเลยเนาะ
แม่นละค่อยมักกินน้ำนะน้ำต้มมันแซ่บ
บางแค่อ้อนแม่หมุนมันนี่หกทอง
โอเค
นี่ก็นี่
ขอบใจหลายๆไปแล้วบัดนี้ไปก่อนเมื่อก่อนเด้อ
เมื่อไปกินอยู่แคมป์ทางเรากลับขึ้นมาเด้อ
เอาไปเอาเอาไปในบ้านบ่ได้ได้พิษเด้
อันถ้าว่าลงไปหนทางก็กินที่พุ่นแกม
<laughs> ผู้ดีเครื่องปรุง
พัดมาก็ยังมี
เอาโทรบุจะองก็ตั้งอย่างนั้นอ๋อติ่งทั้งท่านนั้นจริงฮะ
ปิดฮิตปิดคอง
ตั้งโต๊ะโทจะองแหละ
โทรบุจะกัดตัดเปียแล้วแต่กู
คือมาเป็นตาเซฟ
แซ่บได้กินแม่
ไปล้มเหมือนน้อง
สนใจข้ามุ่งหมดแล้ว
เอานะแม่สนใจกันบ่ต้องเกรงใจกันดอกเอารถ
อยู่นั่นเรื่องไหมฮะ
หึ อ่ะ เฮาสองคนนี่กินเนาะเอามึงดู
เอาแล้วนี่
ยกแล้วกันยก
น้ำเด่นว่า
คนอย่างนั้น
บัวทรง
ไม่อย่างนั้น
เอาหมดแล้วเด้อ
เจียเนี่ยอ่ะเดี๋ยวนี้จังหวะใจเขายอมจังเจียวันใจทำแต่ตองเนี่ยจะครับอยู่ตัวเชี่ยวเบียร์วันนี้เตี้ยนเขาเอ้ยจังปีแบง
เอาเลยเลือกเอาเลย
อันนี้แหละก็ยี่ก้อน
ค่อยคอตอดนี้ค่อยจ้องตอดนี้ไว้อยู่โอ้ตอดนี้คักเลยคักคักคักตอดนี้
เอามันต้นมานำนะกินก้อนเข้าไปเฮ็ดข้ามไปยามา
มานั่งกินอิ่มแล้วจะออกไปซอย
มากินก่อนว่าเวียกไว้น้ำลังกินก่อน
มานำเด้อ
เออ กินมันบ่ได้มีตลอดได้
กล้องกับบ่ได้เด้
จนบักเลือเจ้านั่นห
มีกินต้องวางเบี้ยก่อน
เออเออมามามา
โอ้คักขนาดเลย
เวลาถึงเจ็ดกูชิบเนี้ยมาก็น่าจะ
เข้าอยู่ป่า
ยังกูซิแม่นกันอยู่มา
เอามาตัวนี้ห้อยยังมาเนาะ
啊，不，这个古是面刀耶你，
ได้ฮะ
你别在古是面在海不干，那你就本来对吧？
เอา 我就叫这个啥我你怎么？
แกเบียร์ไปห้าลาวพุ่นน่ะไป
หืม ฮะละค่อยสิ
Rồi, coi chẳng biết quảng đó.
สิได้ย้ายแล้วนี่
Ừ,
ย้ายไปอยู่พุ่นละบัดนี้
แม่มาเก่งเก่งในบัวมาเนี่ย
ก็เจ้าเมื่อเมื่อแล้วเด้
นะ จดนั่นนำก่อนสิบห้าบุญมา
เมื่อเมื่อละ เหลือแต่เฮาได้บัดนี้
นะเขาจะพี่กิน
อ่า
Nó tôi nằm còn ta chú cho tốn tại khó dễ mà. Gì nó mà. Giờ nó sẽ ngon.
ย้ายมาอยู่พี่ก่อน
กินกินกิน
งานเลยงานเลย
ย้ายมาหาเบียร์พี่เลย
นั่นคือกินนั่นแหละมันเดี๋ยวทำไง
บองดำจะมีปุ่นบุยนะ เออผู้เหี่ยมเป้มา
Thế tao bữa nhà béo bò.
ต่อแทงนี่เลย
เนี่ย นึกว่าจะเจาะ
ลืมแทงปุ่นหน่อยฮะ
นึกจะเจาะน่ะหรอ
ผมจะจะมีฮะ ต่อละมุ้ยน่าจวนนี่บุ้ย
Tôi chân tới đây nó sẽ bao nhiêu mà.
เนี่ยนะ ก็นี่ต่อแทงมีบ้านนี่ตัด
อืม เอามา อืม
ตอนฉันใช้วิ่งเห็นว่ายันอยู่ดาวเจมิงแต่ตอนยา
มันลืมกินยาว น้ำน้ำแข็งหมดแล้ววะ
หมดละ
ยังเลย
พอดีแล้ว คักละซ้ำเนี่ย
เยอะก็มาหมายก็เมียของซอยเมียน่ะจ้า จอกหยงไอ้จอกที่แปะจอกหยง
โอเคหมดเนาะพอดีพอดีคัก
เม็ด
บ่าวเพิ่นกินหมดนี่แล้วก็สิกลับแล้วบัดนี้พี่น้อง
กระกัง
หมดละ
ไม่ได้กระกังบ้าเลย
<laughs> โอเค
À, quảng.
หมด พอดี พอดีครับ แหล่งจริงซัมโอ
แรงจริงออกจูหายออกแล้วปะ
หืม
แรงจริงหาจูอ่ะหาย
บอกแบบไหน
แรงจริงหาจูหา
แหล่งจริงอะจูหา
อืมก็เสียจูหา
มันมันคัดท้องแล้วนะ
เออมันขัดท้องแล้วแต่
อิ่มแล้วเป้วหานะเป้วหา
อิ่มแล้ว
เนาะไม่จำใจไหนไม่ตาเหี่ยว
แรงจริงอะไรเนี่ยอ้อเป้วหา
เฮ้ยขอบมกขอบใจหลายๆอิ่มเด้
เนี่ยอ้อเป้วหานะ
กองประหยัดมันตาเหี่ย ประหยัดน้ำตาเหี่ย
นี่จะกล้อง
โอเคกลับก่อนพี่น้องบัดนี้แล้วเมื่อละบัดนี้ แล้วเฮ็ดแล้วคลองแล้ว บอกเพิ่นก็ เมื่อก่อนบัดนี้กินข้าวอิ่มละ ของกินก็พอดีมีอ่า
เขากินเรือก็เอาให้เซียวแล้ว
มีเพื่อนเพื่อน
มีเซียวมาเอาไปแล้ว
หมู่ของอ่ะ หมู่ของอันพ่อน้องในปุ๋ยเรามาเอาไปเมื่อกินเอาเมื่อกินอยู่ให้อยู่สวน
ไปงัดตัวอยู่มอมอเลยดิ
แต่ก็เจ้างัดมันต้นแต่
นั่นแหละแล้วเข้าไป
ก็เจ้าก้นมันต้น
เงี้ยเงี้ยตก
อืม นี่เด้ อีแม่นั่งรถซิ่งแต่
แค่ ไม่นั่งรถซิ่งนี่
ไป โอ้โอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรมาเพื่อนอ่ะมากินข้าวอ่าพ่อแม่ของน้องในฟุยเอิ้นบ่าวเพื่อนมากินข้าวนำมากินข้าวนำพี่น้องเอ้ยมากินข้าวป้าพี่น้องมาเพื่อนก็เลยมาแล้วก็ถ่ายบรรยากาศน้อยหนึงมาสู้กันเบิ่งพี่น้องเป็นประเพณีวัฒนธรรมของเขาเจ้าแล้วก็เจ้าเฮ็ดผีเฮ็ดนี้เฮ็ดคองเป็นผีให้ผีสวนแต่ว่าขอเลื่อนบ่ไปเฮ็ดอยู่ให้เพราะว่าน้องในฟุพ่อของน้องในฟุยเราไปนอนให้เราเราว่าเราสิก้นมันต้นละพอดีนอนไปนอนมาเราละเจ็บท้องประเด็นเราเจ็บท้องก็เลยอ่ะโทรให้ทางบ้านนี้เอารถขึ้นมาฮับเมื่อฮับฮับเอาลงมาไปหาหมอแล้วมาหมอเบิ่งหักไม้ไรยามเบิ่งแล้วบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังแล้วก็เลยมาเฮ็ดก็เลยมาอันเฮ็ดฮีตนี้เฮ็ดผีนี่ก็เลยปกติต้องได้เป็นอยู่ให้อยู่สวนแต่ว่าเขาเจ้าขอขอน้ำผีนั่นแหละขอว่าให้อันลงมาเฮ็ดอยู่ลุ่มอยู่ได้บ่เพราะว่าไปอยู่เทิงแล้วมันนั่นยุ่งยากนะเพิ่มเงินให้พี่น้องเอ้ยเพิ่มเงินให้เงินก็คือเงินอ่ะเจียที่บ่าวเพิ่นบ่าวเพิ่นให้เบิ่งให้แหละ <laughs> กำลังกลับจ้างค่ารถให้กลับลงมาแล้วมาเฮ็ดอยู่นี่พี่น้องใกล้บ้านมันจังอ่ะใกล้น้ำใกล้ในใกล้เงินใกล้ซ่านมันจังสะดวกสบายพี่น้องพอดีเพิ่นก็เลยได้มาเฮ็ดอยู่ป่าอยู่แคมบ้านนี่ทางเข้าหมู่บ้านเลยนี่ไปก็สิเป็นอ่าหมู่บ้านพี่น้องโอเคนะพี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นเอ่อขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เอาไว้เจอกันใน อี พี ต่อไปพี่น้องสำหรับมื้อนี้เอ่อสบายดีสบายดี